สวัสดีครับต้องคิวแสนดีครับไปดูอีกรอบหนึ่งครับ คันนี้ล้างเรียบร้อยครับคันนี้ ล้างเรียบร้อยแล้ว สะอาดปิ้งเลยครับ คันนี้ล้างก่อนเขาเลยครับคันนี้ เอาเครื่องสูบน้ำกับ บ่อน้ำครับ สูบน้ำกับสระมาล้างรถเกี่ยวครับ นี่ครับต้องคิวแสนดีครับ ครับล้างหมดหมดจดเลยครับ นี่ล้างครับล้างแล้วครับ ตู้ก็ล้างแล้วครับตู้ นี่ล้างหมดแล้วครับตู้ ตอนนี้ล้างเรียบร้อยครับ คอตึงดินแล้วครับรถคอรถเกี่ยวตึงดินแล้วครับ นี่ตึงดินแล้ว เกี่ยวเลยครับ นี่เริ่มล้างรถแล้วครับ ดูน้องตายันล้างรถครับ ตายันตามบ่าลูกน้องได้ลูกน้องล้างรถสองคนเลย นี่ครับ ลูกพี่นั่งดูครับลูกพี่นั่งดูครับ ลูกน้องล้างรถให้ครับ นี่ครับ อันนี้ยังฉีดโคลนออกก่อนครับโคลนออกก่อน ตู้ก็ล้างไม่ล้างครับคู่ ตู้ล้างไม่ล้างครับ บนอะไรอีกแล้วครับ โอ้กระจายโอ้